คุณเคยมีปัญหาเรื่องพิมพ์บนแป้นพิมพ์สมาร์ทโฟนบ้างไหม อย่างเครื่องนี้ของแอด oppo เอ ห้าเจ็ด แอดก็จิ้มพลาดบ่อย ลองใช้ปากกาหน้าจอสัมผัสดูสักหน่อยเป็นยังไง ใช้ปุ่มนุ่มๆของมันจิ้มลงไปบนแป้นพิมพ์ โอเค แล้วลองกดถ่ายภาพล่ะ โอเค ภาพมาแล้ว เลื่อนภาพดู โอเค เลื่อนด้านบน โอเค ปากกานี้ใช้งานกับ สามจี สี่จี ห้าจี ทัชสกรีน แล้วถ้าเป็น iPad mini สอง เครื่องเก่าๆของแอดล่ะ เป็นยังไงนะ ลองถ่ายรูปกัน ว้าว มันใช้ได้ ลองดูรูปกัน โอเค แล้วลองกดปุ่มกลับออกไปที่หน้าจอหลัก โอเค แต่คุณรู้ไหม เมื่อกดปุ่มปากกา บนด้านบนแล้ว จะกลายเป็นปากกา มันเขียนได้ไหมนะ โอเค เขียนได้ แล้วคุณรู้ไหม นอกจากนี้มันยังถอดเพื่อที่จะเปลี่ยนไส้ปากกาได้อีกด้วย เยี่ยมไปเลย